คำเตือน รายการนี้ขึ้นด้วยความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจบจบ
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านแล้วผมนี่มาเล่นเกมอะไรวะ ไม่รู้นะ ในช่อง แอดวี สล็อต นะ เช่นเคยนะครับผม มาเลเวลที่อ่า ไป แล้วบิดแล้วบิดกระต่ายกระต่ายไทย ไป มาถึงก็รางวัลก้อนโตเลยเว้ย สุดยอดมากเลย ไป สุดยอด ลั่นเลย ตามดิ ตามต้องตาม ตามต้องตาม ต่อดิ สุดยอด พูดถึงถ้าใครกดสนใจหรือว่ากดถูกใจแล้วก็กดติดตามได้นะจ๊ะ แล้วปิดกันกระต่ายไป ผมว่าก็ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่ โอ้ เป็นไงแล้วลำเยอะ โดนดิโดนดิ เออ โคตรเฟี้ยวเลย สุดจัด ไป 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 อยากไปแบบ ไป ใครมันจะฟังพวกนี้วะ ชอริโบโมโซโลโก สุดยอดเลยช่วยที่หาสายก็แบบเป็นคงจริงนะแต่เป็นคงแบบจริง ลำไป สุดยอด เริ่มแบบสุดยอด ไป ใช้ได้เนี่ยพูดถึงว่าไม่น่าเกลียดนะถ้าผมว่า ใครกดแล้วก็มาถูกใจก็ติดตาม ตามมาดาว ถูกใจทุก โอ้โหไม่ลั่น ไป ยาวๆลั่น มาหา สุดยอด ลั่นเลยตามดิตามดิ ตามดิ ไข่ลงไป สุดยอด ไป สุดยอด แจ๋วนะพูดถึงก็โอเคนะไปได้ ไปรันต่อ โอ้โห สุดยอดเลยลองไป สุดยอด อืม โอ้โห ตามนี้นะ ถ้าใคร ตกใจทุกใจเกมนี้นะท่าน ดู คงดูเลยดูเลยนะคงดู คงดูเลย สุดยอดเลยคงดูคงดูดูสิ อืม ลงมา ไม่ สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห สัตว์ ไอ้เหี้ยลั่นจัดเลยว่ะพี่เอ้ย แม่งสั้นเลยว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเสือ การหมุนครั้งสุดท้าย ลองดูแล้วว่าเป็นยี่สิบเลยอ่ะก็จบเลย จบเลยก็ได้อยู่นะคุณดูว่าถ้าใครสนใจนะหรือว่าถูกใจ ถูกใจวัยรุ่นหรือว่าถูกใจ พวกชาลาทั้งหลายก็ ไปคอมเมนต์เลยในช่องแอปวีซอละ ว่าแต่อันนี้เก่งแล้วจริงนะก็เลยพวกเจนนิดนึงอ่ะมี มีเช็คจริงนิดหน่อยอ่ะจริงเจ๊กอ่ะ ไป อืม ก้อนโตอีกแล้ว อืม โอ้โหเรื่องราว ตะลันไปเลย สุดยอดเลยว่ะ พูดถึงมันก็ใช้ได้นะ ถามว่าปังมันก็โอเคนะ เนี่ยความปังนะ แต่คนดูผมว่า ก็ใช้ได้นะเกมนี้ก็ว่า ถ้าใครสนใจนะ หรือว่า อยากจะปังแบบผมหรือว่าอยากจะแบบปงปังปงเป้งแบบผมก็ใต้คอมเมนต์เลยดูกันลองปังปุ้งปังไปเว้ย โอ้ scatter ลงมาเฮ้ยเหยียบแม่ความหล่อเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เจ็บว่ะ สุดยอด สิบลง โอ้โห เรียบร้อย ตาม สุดยอดเลย แม่งรันจัด ซุปเปอร์ไม่เก่าอ่ะ เกมนี้ก็ได้ผมว่าโอเคนะก็ใช้ได้นะถ้าใครแบบ ไม่เหมือนกันนะก็โอเค อืม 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 ไป แปดครั้งครับผม สุดยอด ไป ผมว่าอะไร มากระโดดแบบ แบบกระต่ายแบบผมก็ได้อืม ดูดิ ปังเหมือนกันนะนี่แล้วบิดเนี่ย แล้วบิดพาเห็นค่าย พี จี อ่ะก็ดีนะพูดถึง ไปหอมไป เฮ้ย โอ้โห น่าเอาเรื่องว่ะ ไป โอ้โห สุดยอด ลั่นจัด รางวัล super mega ว่ะ เกมนี้ก็โอเคนะผมว่าก็ ไม่น่าเกลียดอ่ะใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์เลยไอ้เหี้ย ตั้งลั่นนะน่าดูดิ อืมอืมหามาเยอะอัตราการดีผมว่าโอเคนะคุณดู ใช้ได้เลยอ่ะเออ ไม่รู้เหมือนกัน ผมสุ่มมาเล่นเนี่ย อะไรก็สุ่มสุ่มเล่นเออ เนี่ยผมสุ่มมาเล่นเลย แม่ง ผมว่าก็โอเคนะถ้าแบบว่า คือยังไงอ่ะคือแบบว่า ถ้าแบบ วันไหนเบื่อเบื่อเหงาเหงาอะไรเงี้ยก็เกมนี้ สุดยอดเลยอ่ะ ยอดเลย สุดยอดไปเลยอ่ะ เป็นไงครับ เป็นไงครับดูอ่ะเป็นไงก็ประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ ใต้คอมเมนต์นั้นให้สล็อตก็วันนี้ แอดวีก็ขอตัวลาไปก่อนนะก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ